พิชิตผาชูธงอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย นี้มาขึ้นเขานะครับผาชูธงก่อนที่จะขึ้นเราก็ต้องมาจ่ายค่าบริการนะครับ มีค่าบริการไกด์แล้วก็เจ้าหน้าที่อย่างละ 30 บาทต่อคนนะครับ
ครับทุกคนวันนี้เปลี่ยนจากวิ่งมาเดินป่านะครับผาชูธงนะครับ ที่อำเภอภูหลวง จังหวัดเลยนะครับ ระยะทางตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนประมาณ 2.5 กิโลเมตรนะครับ เส้นทางก็จะเป็นทางเดินป่าขึ้นไปสู่ยอดผาชูธงหลังอานม้านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ไป
เส้นทางการเดินนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเดินขึ้นภูเขาเดินไม่ยากนะครับ มือใหม่เดินได้ก็ระยะทางขึ้นประมาณ 2.5 โลนะครับ รวมไปกลับก็ประมาณ 5 โลพอดี ผมบอกเลยว่าข้างบนสวยมากหายเหนื่อยแน่นอน
เริ่มจะชันแล้ว ไปกันต่อ
พอเริ่มชันนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมีป้ายเตือนอยู่ตลอดทั้งทางด้วยนะครับ เวลาเดินตรงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ทางมันค่อนข้างชันนะครับ ทุกคน เวลาเดินขึ้นนะครับ ก็เดินช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ
บอกเลยว่านี่ยังไม่ถึงครึ่งทาง เดินง่ายเดินง่ายมือใหม่เดินได้ ดูทุกคนผม ทางจากนู้นต้องขึ้นไปนี่ โอเค ไป ขนาดวันนี้มาเป็นรอบที่2แล้วนะครับ ก็ยังรู้สึกเหนื่อยอยู่เลย โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อ
จริงๆ วันนี้ก็มาเป็นรอบที่2แล้วนะครับเคยมาครั้งหนึ่งตอนปีที่แล้วผมบอกเลยว่ามันก็สวยเหมือนเดิมและตอนนี้เขาจัดการมีเจ้าหน้าที่มาควบคุมดูแลให้อย่างดีนะครับ
ครับยังไหวอยู่
จุดพักก่อนถึงครึ่งทางคือแค่นี้ก็โคตรสวยแล้วเห็นวิวฟูจิเมืองเลยแบบเต็มๆทุกคน และระยะทางต่อจากนี้นะครับก็จะเริ่มชันขึ้นกว่าเดิมนะทุกคนแล้วก็ต้องลุยป่าไปแบบนี้
ไปกันต่อ
แต่ผมบอกเลยว่าแสงตรงนี้คือสวย เวลาเดินนะครับก็ไม่ต้องรีบเลยมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะ
ตรงมุมนู้นนะครับ ที่เราจะต้องเดินขึ้นไป มาเร็ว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 
ถ้าใครมานะครับ อย่าลืมพกอาหารมาเผื่อน้องหมาด้วยนะครับ เขาจะพาเราเดินนำทางไปเรื่อยๆเลยทุกคนน่ารักมาก
ด้านหลังนี่นะฮะทางที่จะขึ้นไป แล้วขึ้นไป ยอด นี้นะฮะ <laughs> โหยิ่งกว่าหนังชีวิต <laughs> ไปกันต่อครับลุยตรงนี้ก็เริ่มหายชันมานิดนึงนะครับ เดี๋ยว เดินไปกันต่อ อีกโลเดียวเจอกันยอดนะครับ ไปต่อครับไปต่อ
ผมบอกเลยตั้งแต่ตรงนี้ไปหนังชีวิตชัดๆนะครับไต่เขาดีๆนี่แหละทุกคนเวลามาก็เดินระมัดระวังกันด้วยนะ พอมาถึงจุดนี้ก็ใกล้จะถึงยอดแล้วนะครับ คือผมบอกเลยว่าวิวสวยมากแล้วอากาศวันนี้คือมีแดดนะครับ คือแสงสวยมากๆถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนี่คือฟินสุดๆทุกคนก็มองเห็นวิวจากข้างบนได้แบบ
เป็นทางยาก
360 องศาเลยทุกคน แล้วก็จะเดินขึ้นไปกันต่ออีกนิดนึงก็จะถึงยอดผาชูธงแล้ว คือการเดินทางครั้งนี้มันคุ้มเหนื่อยมากๆเลยทุกคน คือทางมันไกลก็จริงแต่ว่าสิ่งที่รออยู่ข้างบนคุ้มกับทุกก้าวที่เรามาจริงๆ
ถึงแล้วทุกคน
ได้เจอกับความสวยงามของธรรมชาติที่ถูกซ่อนไว้ให้คนที่พยายามเท่านั้น คือธรรมชาตินี่แหละที่ฮีลใจสุดๆแล้ว คลิปนี้ไปก่อนนะครับ